นี่ Hnumtongdang เดินทางมาที่จังหวัดสตูลครับผม นี่ตอนนี้เราก็กำลังเข้าเขต จังหวัดสตูลแล้วพี่น้อง เล่งใต้บ้านเราว่าพี่น้องนะ เคยแต่ว่าไม่เคยมาสตูลที่กันนี้เลย Hnumtongdang พากันมาเที่ยวแล้วพี่น้อง จังหวัดสตูล อยู่ห่างจาก บ้าน Hnumtongdang ก็สามร้อยกว่ากิโลพี่น้อง นี่มาตรฐานเทท่องเที่ยว ก็มีเทดังๆก็มีน้ำตก วังทรายทอง และก็ จะเป็น ชายหาดชายหาดปากบารา
ทำเจ็ดคด็
แล้วก ถ้าเราไปเกาะ ก็จะเป็นเกาะหลีเป๊ะ แต่วันนี้เราคงจะไม่ได้ไปเกาะพี่น้อง เพราะว่าการไปเกาะต้องใช้เวลาอย่างน้อยก็สองวัน สองวันนะนะ
นี่น้ำตกสายทอง วางสายทองไปอีกข้างหนึ่ง
อืม ถึงทีนี้
วางสายทองเข้าไปนี่
วังทรายทองจะเป็นการเลี้ยวซ้ายเข้าไป แต่เราจะไป ชายหาดกันก่อนพี่น้อง เป็นชายหาดสาธารณะที่ยาวที่สุด
อีกห้าร้อยเมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข สามศูนย์ห้าศูนย์
ไปตรงเลย
เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายค่ะสามร้อยเมตร
ตรงนี้ก็อยู่อำเภอถุงว่า
เลี้ยวซ้าย
ถุงว่า
เข้าสู่ถนนหมายเลขสามศูนย์ห้าศูนย์
แล้วก็ เลี้ยวซ้ายตรงนี้ครับผม นี่เขาเขียนไว้ได้อะที่ทำการกำนัน เลี้ยวซ้ายเข้าไป
ขับต่อไปบนถนนหมายเลข สามศูนย์ห้าศูนย์ อีก สี่ กิโลเมตร
ถึงมันจะมีป้าย ตรงนี้จะเข้าเขตอำเภอลาหูเลยแหละพี่น้อง นี่แหละ อำเภอลาหูน้ำตกวังทรายทอง และถึงก็มานั่ง ทำเจ็ดขวด
เอาวันเลีย
ครับตอนนี้ Hnumtongdang ก็ได้มาถึงโรงพยาบาล ลาหูแล้วพี่น้องเออ นี่ตอนนี้ขี่ผ่านโรงพยาบาล ลาหูจังหวัดสตูลนะเป็นครั้งแรกในชีวิต เป็น Hnumtongdang กับครอบครัว ได้มาสตูลครับผม นี่ เอฟ ซี Hnumtongdang กันไล่คนเหมือนกันเลยอยู่ไว้นี้ นั่นเลย แต่ Hnumtongdang ก็มาแบบเงียบเงียบยอบยอบพี่น้องเอออย่าเดี๋ยวโกรธกันนั่น เส้นทางก็บายนี่พี่น้อง นี่ตอนนี้ก็มีเกาะกลางแบบนี้เลยพี่น้อง มานี่ตัวปลาเทศเลย
ไฟแดง
ข้างหน้าก็ไฟแดง
ตรงไปจะ
ตรงไปก็ตาเรือกอหลีเป๊ะกับ
ท่าเรือปาก
ตาเรือปากบารา นี่ตอนนี้ถึงไฟแดง เอฟซีคนไหนอยู่ที่ลาหูอยู่ที่สตูลก็ คอมเมนต์ทักทายไว้ได้นะครับผม นี่เป็นครั้งแรกที่หนุ่มทองแดง ได้เดินทางมาสตูลแต่ว่านั่นแหละพี่น้องเออ เดี๋ยวมีโอกาสเราก็จะมากันเรื่อยๆเมื่อเรามารู้เองแล้วเรามาเรื่อยเลย นั่นเนี่ย เส้นทางก็ถือว่าสบายมากพี่น้องปัจจุบัน เป็นด้นเป็นถนนดำกันไม่แล้ว นี่แหละ สถานที่ท่องเที่ยวปัจจุบันก็สะดวกสบายพี่น้องเออ ว่าแต่ว่าเราต้องหาเวลา ในการออกมา ทนายจรนั่นเอง <laughs> นี่ คนนั่งข้างน้องเศร้าเขียนตา และก็ลูกเบา กับลูกเบาสองคน นั่นเอง นอนกันไปมั่งลับกันไปมั่งพี่น้องเออ นี่คือการเดินทางของครอบครัวพี่น้อง หนุ่มทองแดงเก็บบรรยากาศ มาฝากพี่น้อง เอฟ ซี หนุ่มทองแดงทุกคน บริเวณตรงนี้ก็เป็นอุโมงค์สวนยางเลยพี่น้องเออ นี่เลย บรรยากาศก้องเดือนกุมภาพันธ์ ใบแตกยอดไหม เริ่มเพลาดกันแล้วพี่น้อง นี่กองจังหวัดสตูลพี่น้อง ใบเริ่มเพลาด เส้นทางก็สวยงามมากพี่น้องเออ
เห็นโอ้ตอนอยากยอดชุนกันเลย
อืม เนี่ยก็จะมีสวนปาล์มเลยสวนปาล์มมาแซมอยู่มั่งสวนยางมั่ง
เดี๋ยวเลี้ยวเดี๋ยวเลี้ยวถูก
และแล้วนุ่มทองแดงก็มาถึงแล้วพี่น้องเออหาดป่า บารานั่นเลยก่อนนี้มาถึงตรงนี้ก็เป็นบ้านบังอาจันเลยพี่น้องนั่นเลยบังอาจันอยู่เขต อำเภอลาหูจังหวัดสตูลนี่เองแหละพี่น้อง หาดปากบาราตรงนี้ก็พี่น้องเออเป็นชายหาดที่ยาวยาวนัดเนียนนั่นเนี่ย ตรงข้างทางก็มีทางร้านอาหารทางคาเฟ่ทางโรงแรมทางก็เรียกว่าไอ้นี่ก็ปักหยิบที่ชัวบูงั้นเลยพี่น้อง นั่นเลยรถจอดยาวลืมตึมเตียกพี่น้องเออ ถึงกามีในลักษณะว่าก็เรียกว่าเปิดถ่ายค่ายโค้ง หรือเรียกกันหายหายภาษาใต้บ้านเราก็ว่าลัดนัดนั่นเองพี่น้อง วันเย็นเย็นเขาก็มีโค้งค่ายมีเสื้อผ้ามือตรงโค้งแบรนด์เนมอาหารไรเยอะแยะมากมายพี่น้องนี่เลยมานั่งพักผ่อนหย่อนใจบรรยากาศก็รุ่ร่าพี่น้องนี่เลยหนุ่มทองแดงมาแล้วก็น้องเจ้าเกียนเจ้าวะในไทยโรไปเลทีที่หนุ่มทองแดงก็เลยจัดไปไอ้ที่อารูปน้อยยืนในถ้วยถ้วยกันทีอ่าฮันเลยบรรยากาศถ้วยคนกระถ้วยนั่นเลยจับถาด้วยถ้วยบริเวณหน้าชายหาดเขาก็ทำคอนกรีตไว้เป็นแนวยาวพี่น้องเออมารวมตัวกันได้มากมายกายกองเลยพี่น้องเออว่ายาวนัดเนียน นั่นเลยทำให้ตื่นตาตื่นใจ กองนุ่มทองแดงและครอบครัวเลยพี่น้องเดินกันยาวๆเลย พี่น้องก็มาพักผ่อนหย่อนใจนั่งกินอาหารนั่งกินนุ่มกันมั่งเพราะว่ามีครบนี่อาหารริมเลตรงนี้พี่น้องเออแต่เตี้ยได้นิดเดียวช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่น้ำลงเลยพี่น้องจะเป็นปลาชายเลนจะเป็นขี้เลนนะพี่น้อง <laughs> นั่นเลยแต่ว่าเที่ยงเพลงก็รบกวนมากมายพี่น้องเออลิกาทิศเป รถตัวก็มาเปิดกันบึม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 แต่การนั้นเลยสร้างบรรยากาศแต่ว่าร่มรื่นดีเลยพี่น้องครึกครื้นไปด้วยรอยยิ้ม ชุมชนบริเวณนี้ก็ถือว่าเป็นชุมชนของอิสลามนะพี่น้องนะแล้วโดยเฉพาะชาวอินโดนีเซีย มากันเยอะแยะพี่น้องเออเที่ยงควังเล่งควังกันไม่ใช่ทุนั่นเลยเขาควังเราได้เลยแล้วว่าไม่รู้นินตาเรามั่งไม่ไม่ก็เล่งภาษาเขาโน่นเลยพี่น้องนั่นเลยแต่ว่านี่และบริเวณนี้ทำเป็นรูปปลาก็เรียกปลาบินเลยพี่น้องจัดช่วยงามจริงอะ นี่แหละพี่น้องจับภาพบรรยากาศที่ช่วยความตึงตาตึงใจว่าเราครั้งหนึ่งได้มาเร็วจังหวัดสตูล นี่ก็คือตีแรแต่นุ่มทองแดงมาและอีกเตหนึ่งก็จะเป็นน้ำตกทรายทอง และค่ำคืนนี้นุ่มทองแดงก็ไปนอนเทเขาเรียกว่าหัวหินและพี่น้องโรงแรมรีสอร์ทนั้นเคยมาเที่ยวลาหูนี่ก็สามารถ search หน้าข้อมูลใน Google Google Map ได้เลยพี่น้องว่าหัวหินรีสอร์ทนี่เลยเจ้าของเขาใจดีมากพี่น้องเออดูแลด้วยความรักด้วยความเป็นห่วงเป็นใยนี่พี่น้องนี่นมทองแดงก็นอนคืนหนึ่งสบายมากนั่นเลยราคาก็ย่อมเยาถึงเวลาเดินทางไปน้ำตกทรายทองกันแล้วเลยพี่น้องเออนี่อีธรรมนายเลยก็ติดต่อนั่นเลยไปได้เลย แล้วว่าโรงว่ามาต้านขอบคุณเจ้าของสถานที่มากับผมสวัสดีครับ